กล่าวสวัสดีชาวเกมเมอร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมออฟฟรีพีสเปกเตอร์กับรายการ เอ ซี จี ที วี เช่นเดิมนะครับ กับเกม Winning นั่นเองหรือ Pro Evolution Soccer นะครับ โอเควันนี้เราจะมาเล่นอ่าโหมดกระชับมิตรนั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน โอเคอ่าเล่นทีมอะไรดีนะครับหนึ่งนะอ่าผมเอาอะไรดีอะเล่นลีกสองดีป่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนึกก่อน อ่าอ่าแป๊บหนึ่งอันนี้ดีกว่าทีมทีมพิเศษ ทีมพิเศษอยู่ไหนวะอ่า Extra Team เอา All Star Premier League ไม่เอา มันดูขี้โกงไป ต้องเอาทีมที่กากๆนะ เอาทีมอะไรดีอะผมชอบ Leeds United โอเค Leeds United เจออะไรดี เจอนี่เลย barcelona ได้ไฟ ได้ไฟ game plan game plan ผิด โอเค อ่า เอาอะไรเดียแป๊บหนึ่งปรับแผนก่อน อ่า ต้องอันนี้เอาเป็น standard แล้วก็แผนเอาเป็น สี่ สาม สาม อย่างนี้ โอเค เอาเออ อย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็ดึงลงมาหน่อย อย่างนี้ ก็เป็น สี่ สอง สอง หนึ่งนั่นเอง โอเค มา มา มาไฟกับ barcelona เลย ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า ตรงนี้ปรับเป็น professional superstar ไปเลย กากเกมไม่พอ เอาสนามแบบสนาม stadium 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 แป๊บหนึ่งนะ เอาคัมนูก็ได้ โอเค ลูกบอล ลูกบอล เอาเอาไม่ขึ้นเอานี่ไงเดี๋ยวละ เอา Predator แล้วกันนะ โอเค กดเริ่มเกมกันเลย ได้ไฟ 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 มามามา โดนสักกี่ลูกดีวะ เล่นซูเปอร์สตาร์กันเจอ barcelona อีก
This is John Champion in the company of Jim Beglin,
มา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  เอา ลืมปิดเสียงพากย์
and a warm welcome to the Camp Nou.
ไม่เป็นไร
Well, I think we're very fortunate to be sitting here watching this one, John.
โอเค จ่าย บอลมา
I'm really looking forward to what should be a really exciting match.
อือหื อ เปโดเหรอ เปโดเหรอ ฮะ เปโดเหรอตอนนี้เอาเล็บ ไม่ผ่าน
It'll be a throw-in.
เซ็งเลย เอาใหม่ เปโดก็เปโดเถอะ เดี๋ยวเจอ นี่ ไม่ผ่านอีก เวแล้ว เวแล้ว
Loses out in a position of some promise.
เวแล้ว เวแล้ว พิเก้เปิดมาให้เมสซี่ ได้ไหมสกัดยังได้อยู่ มาดิกรีน เอาไง เอาไม่มันกระตุกจังวะ เอาฟาว
Nowhere near the ball.
เอา กัมเบร
Foul given.
อือหือฟาดกับ barcelona เฮ้ยโคกมา
The pass intercepted.
เฮ้ย โยนยาไปติดปูโย
Messi.
เมสซี่อีกแล้ว เสียบ ตัดเกมไปก่อน มาดิ
Got it.
อ่ะยังได้อยู่ยังได้อยู่เอาเวลาอิเนสตา
Iniesta.
no ไม่ ไม่
Looking for width.
เมสซี่เมส ซี่ เสียบเสียบเมสซี่ไว้
He can take the shot on here.
no อ่ามาดิกรีน
If the support had come quicker, that wouldn't have broken down.
มาดิเกรมาดิเก เกเกเปิดมาเฮ้ย
Jordi Alba.
เอาบาถึงก่อน
Now Sergio Busquets.
แม่
Ball's with Cesc Fabregas.
ไม่
Poor ball that's intercepted.
หลุดเดียวไม่ไม่หลุดอีกโอ้ย
Here's Daniel Alves.
เกมรับแน่นจริงๆครับอืมไม่แล้วไปโดมารอบสองอย่าจ่ายอย่างนั้นไม่ดีเสียบไปอินเนสตาเอา
Pedro. Chance. It's there. And it's a really well taken goal.
อะไร เนี่ยอินเนสตา
And Barcelona strike first.
ตลอดเลยไม่ยอมครับ ต้องยิงคืนได้ครับเสีย
You put that down to good finishing or to poor defending.
ศักดิ์ศรีหมด ไม่ได้ครับ
Well, he knows that he doesn't have to drift into wider areas too much, and if he does it, his chances of a goal increase.
เวลา พอไหมวะ โอ้ย มันยอมไม่ ได้ศักดิ์ศรี
Just seem through.
ที่ไม่ค่อยจะมีอยู่
So we start again at one nil.
อุ้ย ไปโดอีกแล้วไป โดอีกแล้วริมเส้นเหรอริมเส้นเหรอริมเส้นเห
Well, that lifts some of the pressure, but they need to maintain their work rate.
รอ
It's been very good up to now.
อะไรเนี่ยอ๋อได้เราได้ฟาวเอาอ่ายังได้บอลอยู่กลับมากลับมาเปิดยา ไปติดออกเอา
He's looking to play it into the channel.
เสียบ
Almost half an hour gone.
ฟาเบกาเหรอฟาเบกาใช่ไหมฟาเบกา
Good footwork, creating the counter-attack.
ชาวีนี่เอาเมสซี่เมสซี่มาอีกแล้ว no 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 ไม่ไม่เมสซี่ไม่
He wants to get a cross in from here. They're not quite out of danger yet.
เอา เคลียร์ทิ้งไปก่อนเกเกไอเกอยู่ไหน
Chance for a counter then.
บุสเกตอีกแล้วบุสเกตบุสเกตไปแล้วไปแล้วไปแล้วลูกเดียวลูกเดียว
It's come through to him.
ทำได้ลูกทำได้ลูกติด บล็อก
Keeper with the block.
ติดบล็อกกี่ถึงมันไม่ถึงโอ้โหสุดยอดครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบแต่กลับมาแต่กลับมายิงติดบล็อกอีกเอ้ย
Shooting chance! Keeper's got a strong hand on the ball.
อือหื อสุดยอดจริงครับ
No, he wasn't decisive enough.
แหม เปิด กลับมา
Oh, you've got to make your mind up quicker than that.
เตะ เข้าไปในกรอบเขตโทษเอ้ยมงไม่ได้มงไม่ได้ครับ
He just allowed the defence to get back behind.
ไปโด มงทิ้งออกมาอืมอีกแล้วครับ
An illegal challenge, says the ref.
โอ้ โหอะไรเนี่ย เซ็งเลยเอาไอ้ฟรี
This is very much
คิกยิงไม่เป็นยิงไงฟรีคิกยิงฟรีคิกดูติด
within his range. Ideal distance out.
ดูเข้าไปโอ้โห
I don't think that was ever on target.
น่าเสียดายครับ มันไม่ไม่ไซอ่ะโอ้อายอายอายไม่ฉันแพ้ไม่ได้ฉันแพ้ไม่ได้ชาวีอีกแล้วบุสเกตบุสเกตลูกเสียบ
Here is Sergio Busquets.
นี่ยังได้บอลอยู่กลับมา Leeds United ยังได้บอลกลับมาครับโยนยาวบุสเกตได้บอลอีกแล้ว
A strong run looking to make things happen.
no อินเนต้ามึงมึงไม่ได้เตะบอลทิ้งไปก่อน
That's a corner kick for Barcelona.
ไปตายดับหน้าวะ ส่งไม่เข้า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  เมสซี่มองไม่ได้ไอเตี้ย
Ball in. Still not cleared properly.
มาดิเกเอาหมดเวลาครึ่งแรก
Half time is now upon us.
Yeah, they're slightly lacking in the goal-scoring department, but they played well overall.
ไม่ไหว แล้ว ต้องเอาคืนให้ได้ไม่ต้องจัดทีมแล้ว
Just a bit unlucky, perhaps, to go in down at half-time.
ต่อ เลย
I think there's no reason for them not to bounce back.
เร็วๆลูก เริ่มคึกไม่ ยอมต้องยิง
Just one goal, the difference between them.
คืนให้ได้ ลูกเมื่อกี้น่าเข้าแล้วตอนหลุดเดี่ยวมันไม่เข้าวะ ไม่ยอมต้องไฟต้องไฟอย่างงี้ต้องไฟ
Wants to get this forward.
เอา ได้ไฟจริงด้วย อย่าเล่นเร็วอย่าเล่นเร็วลูก ฟาเบกัสเปิดเหรอ
Barcelona with a free kick.
No เป็นแพ้ไม่ได้ เป็น แพ้ไม่ได้มงออกมา
Here's a ball in.
มงออกมา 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 ยังไงทีนี้ยังไง อย่าลุมอย่าลุมไอชาวีชาวี
And that'll be a throw.
บอลอยู่ที่กรีนครับเปิดมาชื่ออะไรวะ เอา ยังได้บอลอยู่ยังได้บอลอยู่ อ่าโล่งๆแล้วโล่งๆไม่โล่งแล้วทีนี้เปะปิเก้ลงมาทันลงมาทัน
There's a possibility
โอ้โหเข้าไปแล้วครับโอ้โห
shot. They scored! Now back on level terms.
ตีเสมอได้ภูมิใจ จังกูยิงมาซ่า
And it's another really good show of character.
โอ้โห สุดยอดครับ
I love the spirit and togetherness they muster.
ไม่น่าเข้าหรอกฟลุก ล้วนๆเลยดูภาพช้าอีกทีครับ
Never know when they're beaten.
ป๊๊บ
That is a fine finish on the turn.
เนี่ย บอกว่าต้อง ยิงจนได้ครับ
Well, I think you either have that instinct or you don't.
ซุปเปอร์สตาร์
That is a superb skill shot, a real striker strike.
อือหื อ ฟลุกล้วนๆโอ้โหตอนนี้กลับมาเสมอแล้วครับ เกมจอกหน้าไหนก็ได้ทั้งนั้น
So we resume with the scores back level.
มากันต่อ ครับ ยังมีเวลา อยู่
Oh, this is real tit for tat stuff.
กูอุดแม่งเลยลดแผนออก
It's difficult to see which one has the drive and determination to come out on top now.
มา อุ่นแล้วตอนนี้ต้อง อุ่นแล้ว การบาซ่ายิงเพิ่มเอาเสมอ ก็ได้วะยอมจุดโทษ
Jordi Alba.
ยอมจุดโทษฟาเบกาสอีกแล้ว no no no
And he hits it in towards the middle.
no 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 อย่างนี้ไม่ดี no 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 อย่างนี้ต้องใส่ไม่ดีเอาไม่ผ่านอีกโอ้
Xavi makes the interception.
ตอนนี้อเลเปิดมาเสียบ
Valdes now.